สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมีเกมมาให้แม่บีกับน้องบีมเล่นนะครับ สมมุตินะป๋าจะให้น้องบีมถ่ายว่าสิ่งที่ป๋าใบ้เนี่ยคืออะไรอ่ะยกตัวอย่างหนึ่งอย่าง ป๋าจะพูดว่าของใช้ในครัว คำตอบในใจป๋าก็คือช้อน ส่วนบีมถ้าบีมจะตอบส้อมเนี่ยบีมก็ต้องใช้ชอล์กสีเนี่ยวาด
ห้ามพูด
ห้ามพูดด้วยห้ามพูดสมมุติถ้าบีมจะตอบส้อมบีมห้ามพูดบีมต้องวาดให้เหมือนส้อมและให้ป๋าเนี่ยดูให้รู้เพราะป๋าจะได้พูดถูกว่าบีมอะใบ้ส้อมสมมุติถ้าแม่จะวาดเป็นตะเกียบ
วาดเอา
ก็ต้องวาดให้เหมือนตะเกียบด้วยนะไม่งั้นป๋าจะพูดไม่ได้ว่าแม่ถ่ายอะไร มาพร้อมกันยังครับ
พร้อม
ยานพาหนะ ที่บ้านเรามี เอาละครับบีมลงมือแล้ว เออ บีมเทาๆ
เสร็จละ
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ดูออกปะ
ทำไมเร็วจังอะ
เจ็ด
แม่จักรยานใช่ไหม
ใช่
ผิด อันนี้เต่าไม่มี
เอาอันอันนี้น้ำจะว่ารถฟีด
รถฟีด
ใจกูด้วยค่ะจะวาดไม่ค่อยเหมือนเด็ก
แม่ถูกครับจักรยานเอออาเขียนเขียนเขียนไปบนกระดานหนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนนโอเค
เย้ หนึ่ง
ผลไม้ ที่แม่ชอบกิน
ผลไม้ที่แม่ชอบกิน
อ่า ดูบีม อุ้ย ขึ้นรูปเหมือนกันเลยขึ้นรูปเหมือนกันเลย อะไรอ่ะคุณวาดปลาเหรอ บีมมีแชกแชกครับ ของบีมเหมือนป้าจะรู้นะ ของแม่อะไรส้มโอเหรอ ใช่ป่ะ
แครอทอ่ะ
ใช่ป่ะ
มะปางมะยงชิด
ไม่ใช่ แม่วาดมะยงชิดยังไม่ถูกนะ ส่วนบีมสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
ยาก
ถูกต้องครับบีมได้ไปหนึ่งคะแนนสตรอเบอรี
นี่จะบอกให้ว่าตอนท้องเนี่ยแม่กินสตรอเบอรี่เป็นกิโลเลยอะ
่ อ่าสตรอเบอรี่ถูกต้อง อ่ะ หนึ่งคะแนนเท่ากันครับ เป็น อาหาร ที่บีมชอบกินมาก ต้องใช้เตาในการทำ ดูแม่ดูแม่ ต้องวาดให้เหมือนด้วยนะ อะไรอะปลาโลมาละ อ๋อ ไหนดูของบีม บีมต้องขยับออกห่างจากตรงนั้นหน่อยมันจะได้ไม่ติดกัน โอ้บีมเล็กๆเล็กๆแล้วมีขา เอ้าแม่ก็เหมือนกันขึ้นรูปทรงเหมือนกันเลยอะ รูปทรงเหมือนกันเลย อ้าวบีมทำอะไรนะ
มีไปวาดใกล้กันเนี่ยก็เลยแบบ
คุณวาดทับทำไม
อ๋อเขาวาดเต่าด้วยเป็นไงเหมือนมาก
อ๋อ บีมวาดทับสตรอเบอรี่เลย ให้ป๋าทายก่อนนะมีเตาด้วยมีตัวแบบนี้ด้วย กุ้งเผา ถูกไหมครับ อ่าดูของแม่ ของแม่ก็คือกุ้งเผาเหมือนกันแต่ไม่มีเตาใช่เปล่า
ใช่
อ่าถูกต้องรับไปคนละหนึ่งคะแนนผักชนิดหนึ่งที่บีมชอบกินจะต้อง เฮ้ยเอาแค่นี้พอผักชนิดหนึ่งที่บีมชอบกินแต่ต้องทำให้สุก ถ้าใบเยอะไปกว่านี้จะง่ายแล้ว
เหมือนกันเลยอะ
นี่ให้ป๋าถ่ายบีมเขียนอะไรป่ะกะหล่ำปีใช่ป่ะ
ถูกใช่
แม่บีก็กะหล่ำปีเหมือนกันใช่ไหม แต่คำตอบในใจป๋าคือ
กะ
ผักกาดขาว
เมียว
ถ้าป๋าจะใบ้เยอะไปกว่านี้ว่าเป็นผักที่บีมชอบกินต้องทำให้สุกต้องไปต้มในน้ำทุกคนจะรู้เลยว่าผักกาดขาว
แต่กะหล่ำปีนั้นก็ต้องเอาไปต้มนะ
อ่ะแต่แต่คุณชอบกินสุกี้ผักกาดขาวอ่ะ เป็นต้นไม้ที่แม่ชอบปลูก โหช็อกบีมอันใหญ่มากเลยอะ โอ้โหช็อกจัมโบ้ของเราสุดยอด เฮ้ย มีดอกด้วย ของแม่ต้นอะไรครับนี่ อ่าดูของบีมดิบีมวาดอลังการนะมีกระถางใส่ด้วยอะ โคบีมแน่นอนนะ
นี่มันจะมีป้ายติดนะไม่เคยเห็น
โอ้โหเหมือนเลย
บีมวาดอลังการมาก ให้ป๋าทายของบีมก่อน กุหลาบ
ใช่
อ่าบีมเอาไปหนึ่งคะแนนแต่ป๋าขอดูของแม่ก่อน อืมของแม่นี่ทายไม่ถูกนะว่าต้นไหลไม่เหมือนครับไม่เหมือน เอาเป็นว่าไม่เหมือนกุหลาบแม่เขียนอะไรครับ
กุหลาบ
อ่ะแม่ยังไม่ได้คะแนนเพราะว่าบีมวาดเหมือนกว่าเพราะอะไรวะ เพราะบีมนี่มีดอกด้วยมีช่อมีกระถางต้นไม้อ่ะบีมเอาไปหนึ่งคะแนน ของใช้ในบ้าน ไว้สำหรับ ทำความสะอาด ใช้ทุกวันเลย ครับ
วันใช่ไหม
อ่ะแม่วาดแล้ว ใส่รายละเอียดเยอะๆแล้วจะรู้ แม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อันไหน
ดี
อ๋อ
ไม่รู้
อะไรอ่ะถังขยะเหรอ
ไม่ใช่ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น
นั่นไง
หุ่นยนต์ดูดฝุ่น อันนี้ของแม่นี่ ที่ดูดฝุ่นแบตเตอรี่ใช่ป่ะ
ใช่
ผิดทั้งคู่ครับ
โอเคแหละ
คำตอบในใจที่ปานึกไว้ก็คือกระดาษทิชชู่ อ่ะใช้ทุกวันป่ะอยู่บนโต๊ะกินข้าวอ่ะ ข้อสุดท้ายครับ เวลาบีมไปโรงเรียน ต้องเอาไปทุกครั้ง เอาบีมวาดแล้วครับ ไหนมาดูแม่บีสิแม่บีว่าอะไร ดูของบีมก่อน อัน นี้ของแม่เหรอ อะไรเนี่ย
เหมือนกาต้มน้ำอ่ะกาต้มน้ำร้อน
ถังดับเพลิงเหรอ ถังดับเพลิงเหรอ ของแม่ป๋าถ่ายผ้าเช็ดหน้า คืออะไร
แล้วของน้องบีมอ่ะ
เป่านักเรียน
ของบีมป๋าถ่ายว่ากระเป๋าเป้กระเป๋านักเรียน
ใช่
แม่ไม่ได้คะแนนบีมเอาไปหนึ่งคะแน
วาดไม่ถูก
น
อุตส่าห์วาดตุ๊กตาสีส้มๆผูกไปแล้ว
ก็ดูดู นี่ ใครใครใครมองเป็นกระเป๋าเป้มั่ง แต่ของ
น้องบีมมองเป็นการน้ำร้อน
แต่ของบีมอะเออยังเหมือนกระเป๋าเป้เพราะอะไรวะ
เป่านักเรียน
มีมีมีที่สะพายสองอันข้างบนมีที่จับอืมไหนโหบีมได้ไปสี่คะแนนแม่บีสองคะแนน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย